อ่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ลานเสี่ยววบแล้วนะครับ เทรลเลอร์ตัวนี้ล้มเมื่อเช้านะครับ นี่ ล้มอยู่หน้าลานนี่แหละครับผม โอ้ ไม่ได้เข้ามาดูครับได้ยินแต่ เพื่อนบอกนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปอัปเดตนะครับผม ราคาอ้อย นะครับ หน้าลานเท่าไหร่นะครับผม และราคามันสดตอนนี้นะครับ ก็ราคาอ้อยสดนะครับตันละ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับ มันสำปะหลัง เอ่อ สองบาทห้าสตางค์นะครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้สองบาทยี่สิบอยู่เลยนะครับตอนนี้ลงแล้วนะครับราคามัน แต่ราคาอ้อยวันที่แปด แปดร้อยนะครับวันที่เก้า เก้าร้อยวันนี้ขึ้นพันแล้วนะครับ ก็โอเค เป็นราคาที่ดีเลยแหละนะครับสำหรับสะ <laughs> ขอไปครับสำหรับชาวไร่อ้อยนะครับ ชาวไร่อ้อย ก็ถือว่าราคา พอดีพอดีนะครับ ทำอ้อย ก็อยากได้ราคานี้แหละนะครับไม่ใช่อ่าตันละห้าหกร้อยนะครับนี่ ตันละพันนี่ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ การปลูกอ้อยหวังพืชผลผลิตนะครับ อ่ะ ก็แถวแถวที่ ใกล้ๆโรงงานนะครับก็จะเล่นกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ร้อยบวกนะครับบวกค่าเหยียบเบรกค่าอะไรด้วยนะครับ อ่าลานที่นี้ <sighs> มันไกลโรงงานนะครับไกลโรงงานประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลนะครับก็เลย ไม่แพงเท่าแถวใกล้ๆโรงงานนะครับเพราะว่าด้วยค่าลากจูงค่าอะไรต่างๆนะครับผม มันจะไกลกว่านะครับ โอ้ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ อันนี้เป็นรถโรงงานนะครับผมรถโรงงานลานน้ำพอง โรงงานน้ำพอง นะครับผม เอารถของตัวเองนะครับผมไปทอยอ้อยที่ลานนะครับทอยอ้อยที่ลาน โอ้ทอยอ้อยที่ไร่นะครับมาลาน แล้วก็เอาขึ้นรถ โรงงานนะครับผม อ่ะมีมันมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วบกำลังมาครับ น่าน่าจะใส่ประมาณยี่สิบตันครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปดตันอะ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นหางสามเพลานะครับสามเพลาก็น่าจะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดตันนะครับมันจะได้ห้าสิบตันห้าร้อยพอดีนะครับ แต่ถ้าเป็นหางสองเพลาก็ใส่ไม่ได้เยอะครับประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ตันนะครับ โอ้ ดูแมคโครครับ ดูแมคโครคันใหม่ของเสี่ยอ้วบยกอ้อยนะครับ คันเร่งไม่ต้องนะครับ เดิมๆนิ่มๆมันยกขึ้นเลยนะครับเนี่ย ก้อนนี้ประมาณสามตันไหม น่าจะถึงอยู่นะครับ โอ้ ตูดมีกระดกไหม <laughs> น้ำหนักตัวรถแมคโครนะครับ ยี่สิบเอ็ด ตันนะครับผม น่าจะไม่กระดกนะครับ อ่ะ เจ็ดหกมาแล้วนะครับ อ้าว ก็มาดูความแรงกันหน่อยนะครับผม <laughs> ไป น่าจะเอาไปชั่งก่อนนะครับ ไม่ ไปแล้วผม โอ้ กล้องมันเริ่มมืดแล้วนะครับ โอ้ ใส่โฟร์วิลขึ้นไปแล้วครับ กันพลาดครับ <laughs> อ่ะ ก็มาดูกันครับว่าจะกี่ตันนะครับ โอ้ย มองไม่เห็นรถแล้วนะครับ โอ้ สองสามมือคือบอกแกมาบางหันนะว่า
เอาติดงานกีฬาแม่
ครับ จังหวะราคามันโอเคกว่านี้เลยเนาะ
เออ
ยี่สิบตังค์นะ
ติดติดติดงานกีฬา
ครับ
งานกีฬาสองมือ
อ๋อครับ
ประชุมมือหนึ่งเป็นสามมือ
โอ้ย อันนี้สองบาทหาแล้ว
ฮะ
มันลงสองบาทหาตังค์
เย่
วันเมื่อก่อนยี่สิบตังค์อยู่แม่นบ่
เย่
โอ้ นี่ฮูยูวะเนี่ย สี่ตัน อ๋อ
งานกีฬาอยู่สองสามมือเนาะโอ้ยหนีกับว่าไรบัดนี้
อืม เอาสำเนียนไปใส่
เย่
ไปทำกับข้าว
อ๋อ
เกี่ยง
เจ็ดหาหาหาขั้นใดครับดีกัน เจ็ดห้าระหว่างเจ็ดห้ากับห้าห้า
ห้าห้ามันกว่าเจ็ดห้าอืด
เอ้ย พ่อมันลั่นกว่าวะคันนั้น
ใช่ แต่มันเข้าเกียร์ยาก
คันไหน
อานนท์ห้าห้า
ห้าห้าแต่ตัวนี้มัน
เข้าง่ายกว่า
อ๋อ
นุ่มเป็นไรเข้ายากเกียร์
ตัวนั้นมันเดินหน้าถอยหลังต้องหยุดรถก่อนเข้าเกียร์ตัวนี้เข้าเลยอ๋อ
ใช่ อ่า เข้าได้เลย
โอเค
แต่ท่อลั่นนะคันนี้มันกว่า
ข้อแตกต่างครับ ข้อแตกต่าง นี่ นะครับผม <laughs>
เรียบร้อย
สามตันวะ
พอละ
ตะมัน
สองตันกลัวท่านละมัน
เอารถหนักตันกว่ามันบ่
เอา มันหนัก รถตันหกคนนี้
โอ้ คือหนักเถอะวะ
หกกลัวคน
เอาแล้วเทียบลง
เอาดากมันไว้นี่สิครับ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูรถคีบโกยมัน <laughs> จะเป็นแบบไหนเนาะ นะครับ โอ้ กิมบอลจะหมดแบตแล้วครับ
ทำไมเละอย่างนั้นอ่ะแม่ ทำไมเละอย่างนั้นอ่ะ ทำไมเขาลงเละอย่างนั้นอ่ะแม่
<laughs> น่าจะหลุดเนาะแม่นปะ
อ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ
โอ้กิมบอลจะหมดแบตแล้วนะครับกันสั่นไม่มีแล้วนะครับทีนี้ อ่า พามาดูเจ็ดหก แต่เดี๋ยวมาดู ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี โกยมันก่อนนะครับ <laughs> โว้วโว้ว เล่นแล้วครับทางนู้น
ญาติโทรมาหาโอ้ย